อาชีพชาวนาที่ถือว่าเป็นกระดูกสันหลังของชาติคงใช้ได้ดีกับชีวิตของน้องตั๊กแตนวิชุดาคำด่วนที่ต้องช่วยพ่อแม่ทำนาเพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัวมาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันณที่นาแห่งนี้ครับหลายคนอาจจะใช้เป็นแหล่งผลิตข้าวเพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัวแต่กับชีวิตของน้องตั๊กแตนเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งกลับใช้ที่นาแห่งนี้เพื่อผลิตข้าวเพื่อนำไปแลกเครื่องบินบังคับอันเป็นสิ่งที่เขาอยากเล่นมาตลอดชีวิต หากย้อนกลับไปเมื่อ2 ปีที่แล้วน้องตั๊กแตนมีความฝันอยากจะเล่นเครื่องบินบังคับเพียงเพราะอยากจะนำเครื่องบินไปใช้ไล่นกที่ลงมาจิกกินข้าวจนได้รับความเสียหาย แต่ชีวิตของเธอไม่ได้มีรายได้อะไรจึงนำสิ่งที่มีค่าที่สุดของครอบครัวนั่นคือข้าวสารนำมาแลกเป็นเครื่องบินบังคับที่ได้ตระเวนมาอบรมถึงโรงเรียนของเธอการได้พบกันบวกกับความไร้เดียงสาของน้องตั๊กแตนในช่วงนั้นส่งผลให้ทางนายกสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองได้มอบเครื่องบินแบบ2ช่องสัญญาณให้กับเธอได้กลับไปเล่นที่บ้านอย่างสมใจ มาในวันนี้น้องตั๊กแตนได้กลับมาเจอกับอาจารย์พิสิทธิ์มิตรเกื้อกูลผู้ที่มอบเครื่องบินลำแรกแม้จะขาดการติดต่อกันไปกว่า2 ปีการพบกันหนนี้ตั๊กแตนได้โชว์ฝีมือการบังคับเครื่องบินพร้อมกับเล่าให้ฟังว่าเมื่อการแข่งขันหนูน้อยเจ้าเวหาทีวีไทยได้มาจัดขึ้นที่โรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภา1เธอก็เริ่มมีเป้าหมายใหม่นอกเหนือจากการบินไล่นกในนาข้าวนั่นคือการเข้าร่วมแข่งขันประเภททิ้งสัมภาระตรงจุด แม้เธอจะยอมรับว่าการหวังให้ได้แชมป์คงจะยากแต่อย่างน้อยการได้พบกับผู้มีพระคุณด้านการบินก็เป็นสิ่งที่น่าพึงพอใจแล้ว
ดีใจที่ได้กลับมาเห็นอาจารย์ แล้วก็ได้มา ฝึกบินกับอาจารย์อีกครั้งค่ะ
วันนั้นทำไมเอาข้าวสารมาให้
ก็ท่านมาให้ความรู้เราแล้วเราก็ตอบแทนท่านค่ะ อยากบอกอาจารย์ว่า อาจารย์เป็นคนดี แล้วก็ให้ความรู้กับคนทุกคนค่ะ ก็ขอขอบคุณอาจารย์ค่ะ
ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างวินาทีที่เขาเอาข้าวมาให้
เรียกว่ามีความรู้สึกที่ แบบซึ้งครับซึ้งมากๆก็เพราะว่าอะไรเพราะว่าชีวิตเราที่เคยเป็นเด็กยากจนมาก่อนนะครับเราก็อยากจะได้สิ่งเหล่านี้เนี่ย แล้วเราไม่มีโอกาสเพราะเราไม่มีตังค์แต่การที่เขานำข้าวมาแลกกับเครื่องบินเนี่ยมันก็เป็นความรู้สึกที่เหมือนทำให้ตัวเอง ภาคภูมิใจว่าสิ่งที่เราเคยขาดโอกาสมาตอนเด็กๆเนี่ย เราเอาอะไรไปแลกเขาก็ไม่ให้เครื่องบินเราแต่ เด็กคนนี้เอาข้าวสารมาให้ผม ผมรู้สึกแบบซึ้งแทบน้ำตาร่วงเหมือนกันว่าเราเคยจนแล้วไม่มีโอกาสเพราะฉะนั้นตอนนี้ ผมเห็นโอกาสแบบนี้ที่เด็กเขานำข้าวสารมาแลกผมเลยอยากให้เขามีโอกาส แล้วก็ไม่อยากให้ขาดโอกาสเหมือนตอนที่ผมเป็นเด็กๆอยู่ 1 2 3ไป
หลังจากการได้เล่นเครื่องบินมามากกว่า 2 ปี เธอได้รู้ว่าผลการเรียนของเธอคงไม่สามารถก้าวไปถึงการเป็นนักบินจริงได้ แต่ทว่าเธอกลับมีความฝันที่แตกต่างจากคนอื่น นั่นคือการเข้ารับราชการเป็นตำรวจบนเครื่องบิน ด้วยเหตุผลที่เธออยากปกป้องผู้โดยสารที่อยู่บนฟากฟ้าให้ได้รับความปลอดภัยตลอดการเดินทาง
ดีมากดีเร่งไว้ขวาทีนึงขวาตรงไปตรงไปกดขวาทีนึง ดีเลี้ยวขวามาดีเลี้ยวขวามาแล้วดีดี